กล้าเฮาพี่น้อง งามเติบเลยพี่น้องเอ้ย หลาย เราเฮ็ดนาสองคนกะหอบถีบหอบแดดพี่น้อง สังเกตพู้นแหละพี่น้อง ฮอดเถียงเขาเจ้าพู้น พู้นเถียงผ้าตังมุงพู้นพี่น้องเอ้ย ประมาณอยู่แถวนั้นแหละนาน่ะ ก็บ่ฮอดคักดอก ตอนนี้สาวการ์ตูนกำลังหลกกล้าพี่น้อง ก็ได้สามมัด กล้าก็หลกง่ายอยู่ หาก็หลก 3 โมงครึ่งนี่พี่น้อง ยากพี่น้องเอ้ย คนบ่หลายเนาะ อ๋อ ยุงก็กินข่อย ยุงกิน โอ้ อามเอ้ย กล้าบ่น่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มันสิออกมัวๆ เด้อพี่น้อง ไอ้กล้องกะ
หลกกล้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลกกล้าซอยสาวการ์ตูนได้เด้อพี่น้อง
แม่ลูกอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย
แม่ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนติเนาะ
แม่ลูกอ่อนเฮ็ดนานี่ หลกไปนำมัดไปนำเด้อโลด
กล้าก็งามๆ พี่น้อง เจ็ดตาพี่น้องนานะ กล้านะโพดโพเฮ็ดหลายโพด เฮ็ดสองคนก็เฮ็ดหลายๆ เนาะ มื้อแรกพี่น้องเอ้ย มื้อแรกหาก็สิหลกไว้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันสั่นก็ มันบ่ถนัดเนาะ เอาลูกชายอยู่ แสงแดดก็สิสะท้อนเด้อพี่น้องเอ้ย แสงสะท้อน
เอาไม้แก่เลยเนาะ
แม่น แล้วมันเป็นหยัง มัดบ่ม่วน
มันแข็ง
ก็ได้จักมัด
สี่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้สี่มัด
ครึ่งชั่วโมง
โพดโพดดอก
กระทึกอยู่ลูกชายกะใกล้สิหาย
เอาลูกชายมานำพี่น้อง บ่ยอมนอน
บ่มีไผเอามื้อนี้นะ
คันเป็นมื้ออื่นก็ให้มันย่าลาวเอา มื้อนี้เพิ่นไปดอน ไปดอนเพิ่นให้หลกถ่า บ่เพิ่นให้หลกถ่าดอก ถ่าหลกถ่า อันอยากถ่าอยู่ซื่อก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหลกถ่าเพิ่น หลกม่วนบ่ ไห้แล้วพี่น้อง ไห้แล้ว บ่ เพิ่นบ่อยากอยู่แบบนี้เนาะ
มื้อแรกมันก็สิม่วนๆ บัดมื้อต่อไปมันก็สิเมื่อย
สิเมื่อยๆ บ่ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง กล้างามอยู่กล้านี่เนาะ
งาม
เขียวทุ่ม ป๊าด กล้า
มาแล้วเตะตรงเจ้านะ
กล้าละแม่นหมดพี่น้องนี่ ทางนั้นก็แม่นพี่น้อง ทางแคม แต่แคมเถียงก็แม่น
กล้างามพิลึก งามอยู่
งามอยู่เนาะ กีบงามพอดี
กลมในแตงซั่น พอดีดำ
น้ำมาแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกวานนี่ มื้อซืนนี่แห้งเลย
ค่ำมื้อซืน
โพดโพ น้ำบ่อยู่นา น้ำบ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
มาน้ำเต็มอยู่เบิดเลย
มาวานนี่น้ำเต็ม บัดตื่นเช้ามาแห้ง เหลือแต่ขี้ไถ โพดโพดออกนาก็ ปลาตะกร้าคืออยู่เนาะ
เอานี่มัน
มันเจ็บเนาะ
ขาดแล้ว
มันเจ็บเนาะ นี่พี่น้อง ตะกร้าพะอยู่เฉย นี่เฮาสิบ่อนเฮาสิเฮ็ดพี่น้องนี่ น้ำบ่มีพี่น้อง สงสัยสิได้จูบจากห้วยมา ห้วยพองพี่น้อง นี่ห้วยตัวนี้ มันจะเป็นห้วยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเถียงของอันนั้นแหละ ของพี่อ้ายบ่าวภูไท ของพี่เขยพี่น้องเอ้ย อันเลี้ยวไปเป็นน้ำมาบๆ นั่นบ่แม่นของเฮาดอกพี่น้องเอ้ย ของเขาเจ้า ของเฮาน่ะมีแต่ขี้ดินเนี่ยพี่น้อง ก้อนขี้ไถ ขาวจนพูนอยู่ สงสัยสิได้จูบแล้ว แล้วหมดอยู่ปีนี้ก็ นี่พี่น้องนะ กล้าหลายลอทั้งนั้นก็แม่นได้นะ สาวการ์ตูนหลกคนเดียวมื้อนี้นะ ลูกชายบ่อยู่ ลูกชายบ่มีไผเอา บ่แม่นบ่อยู่ดอกพี่น้อง ย่าไปดอน ยามเฮ็ดก็บ่มีไผเอาเนาะ ลำบากหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดคนเดียวแล้ว เฮ็ดจั่งใด คันอยากให้บ่าวภูไทหลกผัดมัดบ่เป็นเนาะ
สิดำอยู่นี่นี่จัก 3 เดือนพี่น้องเอ้ย
3 เดือนพุ้น 3 เดือนเพิ่นว่าจึงสิแล้วนานะ
หมู่เกี่ยวเฮายังดำเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็จะออกคาต้นแล้วเนาะ
ออกคาขอแล้ว
นั่นแหละ ออกคาต้นแล้ว
ก้าแล้ว
ว่าจักจะเอาลูกชายไปอุ้มจักคาบเลยบาดนี้ ว่าจักจะเอาลูกชาย
คงได้
ว่าจะอุ้มเลยจักคาบเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย ลำบากขนาด
งามเนาะ หากมัดนะมัดบ่งามดอก
แต่กล้างามซื่อๆ กล้างามพี่น้อง แต่ว่าคนมัด มัดบ่งาม
แต่ยามันมัดบ่งามกะ มัดไปเฮาก็ถอดดำเบิด
1 ชั่วโมงผ่านไปพี่น้องได้ห้ามัด โพดโพดอกกล้าง่ายก็ได้ห้ามัดเนาะ
ชั่วโมงละห้ามัดบ่
แม่น
5 โมงแล้วบ่นี่
5 โมงแล้ว
โอ้แท้ ลุกไป 3 โมงครึ่ง 5 โมงก็ได้ห้ามัด
จันหอดดอก มันก่อน 3 โมง 40 กว่านาทีเนาะ 47 นาที
เขาก็มาลก 10 นาที เขาก็ลก 10 นาทีหนึ่ง
ได้ห้ามัดเลย
หกมัดนำข่อยนี่
หกมัด นาทีละมัดก็บ่ได้
บ่ได้ก็ยามแล้ว
นาทีละมัดอย่างนั้นก็ได้หลายเลยเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็เท่าใด 60 มัดเนาะ
ชั่วโมงละ 30
นาทีละมัดนั่นหวา นาทีละมัดนะ
60 พู้นแล้ว
ฮะ
นาทีละมัดก็ชั่วโมงละ 60
นั่นแหละ
ไผสิได้อีกเฮ้ย
ป้า คันปานนั้นไปหาลกการับจ้างก็ได้เงินแล้วพี่น้องเนาะ อันชั่วโมงละมัดหลายๆ เด้ เฮาลกเป็นมื้อบาดนี้ มื้อหนึ่งก็ 8 ชั่วโมงพู้นเนาะ โธ่ 8 ชั่วโมงเท่าใดบาดนี้ เงินหลายพันเติบ หลกคนเดียวพี่น้องเอ้ย ไผใจดีก็มาซ่อยเด้อพี่น้องเด้
อ มาเด้อ มาซ่อยหลกกล้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอฟซีทุกคน
นี่แค่เริ่มต้นพี่น้อง
แค่เริ่มต้นเด้อพี่น้อง ก็ยังส่ำนี้ ก็เฮ็ดต่อไปกว่านี้ เมื่อย แล้วบ่เมื่อยก็ฮู้นำกันพี่น้อง บ่เมื่อยดอก ของเฮาเฮ็ดเองเนาะ บ่มีไผบังคับได้เฮ็ดนา
เฮ็ดเอง
เฮาอยากได้เฮาก็เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ลูกชายก็ลงมาเบิ่งใกล้ๆกับพี่น้องเอ้ย
กล้าก็งามอยู่ หญ้าทันได้ขึ้น ขึ้นอีกประมาณ 10 มื้อนี่หญ้าขึ้น
คันโทรศัพท์ตกไปก็งามโพดเนาะพี่น้องเนาะ ตกลงน้ำนี่ก็งามโพดแล้ว
จับแน่นๆติ
ทั้งสิจับ ทั้งสิอุ้มลูกชายขาคาบอยู่เดี๋ยวนี้ แม่ย่านขาคงอยู่ กล้าบางอยู่เนาะ กล้าบาง บาง
กล้าบาง
บาง เป็นเดิ่นเป็นเดิ่นอยู่ ไปฉีดยามันก็งามอยู่กะเนาะ เหมาอย่างดีเดือดนะพี่น้องเอ้ย มันก็ได้เจ็ดมัด บ่ว่านี่เจ็ดบ่เนี่ย
โอ้ เจ็ดมัดนำข่อยนี่
เจ็ดมัดพี่น้อง เก่งเติบอยู่ซั่นนะ ปานว่าจะเอา 10 มัด โอ้ เพื่อในค่ำก็ได้หลายเติบอยู่ เกือบ 20 ไปแล้ว อะ หลกสองคนห้อยเนาะ
หลายแล้ว
มันจะพอ 20 แล้วป่านนี้นะ
เจ็ดมัดว่าเลยกำเดียว ยังอีกกำหนึ่ง ผู้เอาสองกำพอได้มัด
บ่ต้องเฮ็ดมันใหญ่ดอก ดำบ่ม่วน ใหญ่หลายค่ะเนาะ หนัก
บ่ได้ใหญ่เนาะ อันนี้น้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ มัดน้อยๆ กล้าน้อยที่สุด มัดน้อย ที่ไหน นี่หญ้ากำลังขึ้นใช่ไหมนี่
สต็อปมันก่อนทำไหม ลูกชายก็จับกล้องอยู่พี่น้อง โอ้ย สั่นมาเลย ขอโทษอภัยเด้อ ลูกชายจับกล้อง จักสิเฮ็ดอะไรมันจะปิดบ่ได้นะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอะไรบาดนี้ คนเดียวเนาะ อ้าว โอ้ย ลูกชายข่อยเนาะ กลับมาได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้ว ประมาณ 20 มัดพี่น้อง ประมาณ 20 มัดนี่แหละพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 เท่าไหร่วะ นับบ่คู่เนาะ มันหลายโพด 2 4 6 8 10 12 14 16 17 มัด ก็ได้ 17 มัดพี่น้อง สิฮอด 18 ตัวมัดอยู่นี่ 18 19 นี่อีกสามมัดก็ได้ 20 เนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเราคนเดียวเว้ย บ่าวผู้ไทก็ยากลูกน้อย ลูกก็สอนบ่นอนบ่ยอมนอน อ้าว บาดนี้เห็นเป็นอะไรบาดนี้ เฮ้ย ลูกชายข่อยนะ เบิ่งดูเร็วมาดู ตายบาดนี้ ไปเลยพี่น้อง หาทางไปก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็บ่อยู่บาดนี้ ทางอีกทายพี่น้อง อ้าย สิขาหักจังหน่อยนี่ตายเลยลูกชายข่อยนี่ ถ่ายอีแม่ก่อน ว้าย
มาหลกกล้าซ่อยแม่พี่โชค ไวๆ
เฮ้ย
ไวๆ
เจ็บมัน ลูกชายก็ดึงหิ้ว
เอากินนมคือจั่งสินอน
คันไปไกวมันฮ้อนนะ มาอยู่หม่องนั้นมันฮ้อนแฮง
เอาขึ้นเทิงสิเฮ้ย
เอาขึ้นแล้ว ขึ้นก็บ่พอ มีแต่ไปหาส่งเขา
อยู่ไหนมีกับไผนึ่งข้าวอยู่บ่
เดี๋ยวคือเอาไปซื้อเอาก็ได้
โพดโพ กับไผนึ่งข้าวบ่มีพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ได้
5 โมงตอนนี้ก็ ผู้ไปดอนก็ยังบ่มา สงสัยเป็นดอนมาแล้ว พี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ได้โทรกลับพ่อปู่แล้วโทรมา
โทรไปเขาก็บ่รับ หมอจะมีอยู่ ว่าแล้วเฮ้ย ได้ 20 มัดแล้วพอเด้อ ยากลูกน้อยนี่ เฮ็ดหยังก็ยากเนาะพี่น้อง กล้าไว้มันก็บ่ตายแล้วเนาะ มีน้ำอยู่ พอมันสิค่ำไปนะ ฮะ มื้อเช้าจั่งไปเนาะ ตื่นมาก็สิแก่ไปดอก ใส่รถเข็นไป
แก่สลายเลย
แก่ใส่รถเข็นไปนะพี่น้อง หลายเติบอยู่แน่เพิ่นก็หลกคนเดียวก็ได้เวิ้งบักใหญ่ ถ้าสองคนนะ สองคนนะเวิ้งบักหลายหนึ่ง นั่นก็มา กันมาหาแม่ละไห้แล้วลูกชายกับพี่น้องเสียงแอๆ อยู่ เมาขนาดพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็เมาอะลีลอนี่ ลูกชายก็ไห้ แม่ก็เมา อย่างดุเดือด อีกสองมัดก็ฮอด 20 มัดพี่น้อง
แต่ละต้นเนาะ หลกกล้าได้ 20 มัด
เว้าคือสิหลายนะ 20 มัดเพิ่นว่า เออ ลูกชายว่า 20 มัดที่แน่ลูกชาย
หลกพังเพราะว่าซื่อหนึ่ง เพราะว่าเอาน้ำเอานมให้ลูกกินอยู่ บ่ได้หลกตลอดเนาะ
ฝั่งที่สองได้บาดนี้ สิเมือนึ่งข้าว
ทั้งเมือนึ่งข้าว
คนยากเนาะ กล้าเขียวทมพี่น้องเอ้ย
กล้างามโพดโพ
งามอีหลีกล้านี่ เขียวทมอยู่
ข้อยอยากแยกล่างเลยเด้อ จักสองล่างสามล่างนี่ ล่างหนึ่งเอาลูก ล่างหนึ่งหลกกล้า
ล่างหนึ่งได้บาดนี้ เฮ็ดกิน
ช่วยกันหลกอยู่นี่
บ่มีล่างหลายดอกเนาะพี่น้อง นอกจากเงินจ้างจะมีล่างหลาย
จ้างก็ไม่เหมือนตัวเอง
มันจั่งแล้วไวจ้างน่ะเนาะ คือหลกง่าย คือแบบบ่มีขี้ดินเนาะ แตกโคบๆ ไปเลย บ่
มาหลกอ่างพี่น้องซื่อๆ ดอก ก็หันไปหลกหม่องมันยากๆ
นี่คือว่าหลกมันยาก บ่ง่ายไปบ่หลกเอาเนาะพี่น้อง คันหลก
หลกไปนำแล้ว มาหลกไปมันเขียนไปเลย ไปสิจ่งเป็นดอนเป็นกอไปนำ หลกตาได้ก็หลกไปเลย บัดนั้นขี้คร้านมาลำนะ
สาวการ์ตูนเฮ็ดหมวดแบบว่าหลกคู่เส้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้จ่งเป็นดอนเป็นดอนเด้
บ่จ่ง
บางคนเพิ่นสิจ่งเป็นดอนเป็นดอนขี้ร้าย
แล้วบัดนั้นมันสิมายาก บ่อยากหลกพี่น้องเอ้ย
หลกแล้วก็แล้วเนาะ
หลกเบิดตาแล้วแล้วก็แล้วไป
แล้วเฮาก็ไถดำ
สิดำเลยหรือบ่
ดำเลยแหละเนาะ มีน้ำกะ
แม่นแหละ หลกแล้วดำโลด
มันจั่งบ่หลายตา คือมีน้ำหวา
เลย บ่ดำไปเลยเนาะ
บ่ คือว่ามีน้ำเนาะ
มีบ่มีเฮาก็จูบขึ้นใส่หั่น สิได้เฮาก็จูบแหละ
จักละสูตรเพิ่นบ่คืออัน จักเพิ่นสิดำก่อนหรือบ่ก่อนแล้วเพิ่นนี่ คันซ่าข่อยห้อยดำไปนำแล้ว
สูตรไผ เจ้าเป็นผู้คาดผู้ไถคือเก่า
แม่น
เกี่ยวกันหยัง
เนาะ เกี่ยวกันอีกแล้วเนาะ เฮาดำคือเก่านะ
เอ้ย
นะพี่น้อง
อย่าว่าติ เฮาไถดำนี่แล้วสิมาสั่งให้หลก
บ่เฮ็ดนำแล้วซั่นน่ะ แบบนั้นเนาะ นะพี่น้อง
แล้วแต่เฮาผู้เฮ็ดนี่แล้วเพิ่นก็ได้
มัดเท่าใดนะ มัดที่ 19 บ่ บ่ มัดที่ 20
มัดที่ 19 ตัวนี้
ไป ไปลูกก่อน เบิ่งแม่ก่อน เบิ่งแม่ก่อน จั่งเมือ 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 คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี